โอ้ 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 โอ้ยพี่ต้องจับทำไมพี่ต้องจับทำไงก็ต้องจับใช่ปะเออโอ้โอ้ โอ้ยพี่ต้องจับทำไมพี่ต้องจับทำไงก็ต้องจับใช่ปะ ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแต่นั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็อย่าแตะที่ตูด ก็ทุกส่วนทำงานทำงานเหมือนกันหรือทั่วแรกที่ตูด แต่หัวแต่ไหล่แต่ตูดแต่เรียนรูปในมันแน่ไอ้ตูดเนอะ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยก็ไปผับ สวยๆจับด้วยจับด้วยจับด้วยด้วยเต้นอยู่ในผับมีผู้ชายหล่อๆอ๋อด้วยจับด้วยจับด้วยด้วยโอ้จับด้วยชนมอจับด้วยจับด้วยจับด้วยด้วยเอาหัวเอาไหล่เอาเอาตูด หัวไหล่ตูด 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 หัวไหล่ตูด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 เฮ้ยตีจับหัวเนื้อเนื้อเจอตบหัว ไม่แต่เนื้อต้องตัวหัวไหล่ตูด
ถ้าหากเจอผู้ชายหน้าหนาชอบมาทำปากหมาแล้ว